เป็นทีละคู่ไปเราพูดถึงคู่ของค่ายก่อนละกันจริงมันแบบตั้งแต่ตอนเปิดคลิปมาแล้วเนาะก็รู้เรื่องแล้วละว่าอ่ะพี่อันก็ไม่ได้ชอบเติร์ดนู่นนั่นนี่ใช่ป่ะแล้วเขาก็มาพูดกับเติร์ดตรงริมสระว่าแบบเรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมกูชอบตรงที่เติร์ดพูดว่าถ้าเกิดว่าค่ายไม่บังเอิญมาเห็นคลิปวิดีโอนั้นน่ะค่ายคงไม่มีวันชอบเติร์ดหรอกมันจะจริงตามที่เติร์ดพูดนะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าต่อให้เขาไม่เห็นน่ะสักวันนึงเขาก็ต้องรู้อยู่ดีเหมือนที่ค่ายบอกเออเขาก็คงขาดคนคนนี้ไปไม่ได้หรอกคือ
อืม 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 จะด้วยวิธีใดๆก็ว่าไป
อืมแต่ด้วยคลิปมันเป็นแค่ตัวเร่งความรู้สึกให้เขาเข้าใจตัวเองมากขึ้นเฉยๆ
อืม ทุกอย่างมันจะมีจังหวะจากที่ดูเหมือนจะไม่มีหวังแน่นอนเติร์ดไม่มีทางพูดอยู่แล้วอะแต่คนมันจะคู่กันนะมันจะมีเหตุเว้ย
คือแอบสงสัยว่าหรือค่ายอ่ะทำไมถึงรักเติร์ดขนาดนั้นตั้งแต่แรกที่เก็บหัวไอ้เจี๊ยบเอาไว้เขา
ฉันว่ามันเป็นอารมณ์เหมือนถูกชะตา
ไม่รู้นะอันนี้คือคิดไปคิดเองอย่างที่เราสงสัยตั้งแต่แรกว่าหรือเป็นเพราะว่าเขาอ่ะพยายามที่จะตั้งกำแพงตั้งกฎที่จะไม่คบกับเพื่อนตัวเองขึ้นมาเพราะว่าจริงๆแล้ว
เออ อืม อาจจะรู้สึกแล้วนี้ๆแต่แรกไหมอย่างเงี้ยหรอ
ไม่รู้เออแต่ว่าแบบเติร์ดก็พูดว่าเออกูไม่อยากกลับไปเจ็บเหมือนเดิมแล้วแล้วก็ตอนแรกคือเหมือนจะไม่ให้โอกาสแต่สุดท้ายแล้วคือมันก็มีคำพูดที่ทูไปพูดกับเติร์ดว่าเออเนี่ยณตอนเนี้ยแบบคืออย่าทำไม่ไม่ตั้งแต่ตอนที่แบบว่าไปกินข้าวกันแล้วเติร์ดมันไม่ไปอ่ะเพื่อนทุกคนก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยทำแรงเกินไปนะอย่างน้อยๆนะจริงๆแล้วอะถ้าแบบถ้าตัดใจได้จริงๆแค่ไปกินข้าวอะไม่จำเป็นต้องตึงขนาดนั้นหรอกคือรู้สึกว่ายังไงเติร์ดก็ยังรู้สึกกับค่ายเหมือนเดิมไม่ได้รู้สึกน้อยลงเลยแต่เหมือนพยายามที่จะไม่กลับไปรู้สึกไม่อยากกลับไปเจ็บเหมือนเดิมซึ่งพอตอนที่มาเดทกันมันจะมีความหมายของดอกกุหลาบสีน้ำเงินมันมีสองความหมายความหมายเดิมๆเนี่ยมันก็คือความรักที่ไม่สมหวังอีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นการอดทนเพื่อที่จะรอคอยความรักจนสุดท้ายแล้วเราก็จะสมหวังมันก็คือในเรื่องของแบบความมั่นคงในความรักค่ายคงหมายถึงเติร์ดแหละให้ดอกกุหลาบเสร็จปุ๊บมาเปิดใจแล้วก็จูบกันใช่ปะอันเนี้ยก็ซีนตรงเนี้ยมันดีตรงที่มันไม่ซ้ำเพราะว่าเขาใช้หนัง
อืม อืม อืมอืม อือฮึ ผ่านร้อนผ่านหนาว อืม Begin again อืมอืม
เป็นตัวบอกความรู้สึกไม่ได้บอกว่ารักไม่ได้บอกว่าชอบไม่ได้บอกว่าแบบให้โอกาสแต่คืออ่ะก็ยื่นหนังให้นะ Begin Again อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ก่อนหน้าเนี้ยที่ค่ายก็ยื่นหนังให้เติร์ดว่าเอ้ยปกติไอ้ค่ายอ่ะมันไม่เคยดูการ์ตูนตอนเนี้ย
อืม อืม อืม
เขาก็เปลี่ยนไปแล้วนะมันเหมือนเป็นการบอกกันในในผ่านหนังอ่ะอันนี้ชอบตรงนี้นะมาจนถึงฉากหลังๆอ่ะคือเหมือนเติร์ดอ่ะก็เริ่มไม่ไว้ใจค่ายอีกแล้ว
ถูก อืม อืม มันมีภาวะเสี่ยงมา
เราเข้าใจที่เติร์ดรู้สึกนะแต่เราก็มองออกว่าค่ายมันไม่รู้สึกอะไรแล้วจริงๆแต่เราก็ไม่สามารถที่จะตัดสินได้แค่แบบแบบเดียวค่ายมันเป็นคนที่แบบก็คือเยอะๆมาก่อน
แต่คนเยอะๆแบบเนี้ยถ้าเกิดกล้าที่จะบอกว่ารู้สึกอะไรกับใครแล้วว่าฉันว่ามันไม่เปลี่ยนใจง่ายๆหรอก
ค่ายก็คงคิดมาดีแล้วนะหนึ่งเลยคือเติร์ดเป็นเพื่อนสนิทสองคือเติร์ดเป็นผู้ชายและสามคือค่ายไม่เคยรักใครจริงเป็นคนเจ้าชู้มาก่อนเขาเลือกที่จะแบบถล่มทั้งสามข้อนี้หรือว่ากฎต่างๆนานาของเขาลงเพื่อที่จะมาขอให้เติร์ดเปิดใจก็รู้สึกว่ามันก็ต้องผ่านการกระบวนการคิดมาแล้วระดับหนึ่งเหมือนกันก็ต้องรอดูต่อไปว่าเฮ้ยแล้วบททดสอบของเขามันจะเป็นยังไง
อืม ทีเนี้ยคู่ทูพี่อ้านนี่ก็มันเซอร์ไพรส์เราตรงที่ประทับใจน้องทูของเรา
เขาก็ถือว่าเป็นรักที่แบบยาวนานเหมือนกันนะแล้วมันก็คล้ายๆคู่ของเติร์ดกับค่ายเหมือนกัน ที่
Love at First Sight
เจอกันในวันแรกที่แบบมารับน้องแล้วก็เป็นความรักที่ยาวนานเหมือนกันทั้งคู่แค่พี่พี่อั้นอะเป็นเติร์ดคือตอนนี้อยากจะพูดถึงทูในแง่ที่ว่าเขาอะไม่ควรที่จะดึงลินเข้ามายุ่งเกี่ยวกับความสับสนในตัวเขานะ
อืม ในระหว่างตอนนั้นที่เขาก็ยังไม่มั่นใจแต่กูว่าตอนนั้นนะเขาแทบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำมาแหละว่าใจเขามันไปอยู่กับใครอีกคนแล้วไหมเพราะเขาก็ชอบลินมาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ อืม แบบมันเหมือนกับว่าผิดที่ผิดเวลาเฉยๆก่อนหน้านี้ถ้าเกิดสมมติว่าลินเลิกกับพี่พลมาก่อนแต่สิ่งหนึ่งเลยคือที่ทูมันตัดสินใจขอคบก็เพราะว่ามันคิดถึงเรื่องพี่อั้นหรือเปล่านึกออกปะ
ก็เลยอยากหนีความรู้สึกแบบนั้นอ๋อที่มึงหมายถึงเออเออเออก็มีส่วนคือการไม่รู้ใจตัวเองเว้ยปรึกษาคนอื่นเถอะปรึกษาคนอื่นบ้างเถอะ
เออ ใช่ใช่ เออแต่ทูอ่ะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นแต่ตัวเองอ่ะไม่เคยที่จะแบบขอคำปรึกษาจากใคร
ทั่วให้คำปรึกษาคนอื่นใช่ เนี่ย อีคนแบบเนี้ยอีคนซีรานีแบบเนี้ยพอเรื่องตัวเองเนี่ยแต่ยังดีว่าของทูมันยังไม่ได้ไปร้ายแรงอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออมันแค่เพิ่งเริ่มต้นแล้วมันก็คือแบบตัดสินใจได้เร็วแล้วก็
อืม อืมฉันว่าพอลินน่ารักด้วยลินน่ะออกแนวเหมือนเตือนมากกว่านะเพราะว่าเหมือนมันก็เพิ่งคบกันน่ะมันก็แค่เป็นความประทับใจกูว่ามันยังไม่ได้ถลำลึกอะไรในความรักกันมากขนาดนั้นแต่พอจับสัญญาณได้ละว่าคนของเราเริ่มไม่เหมือนเดิมก็รีบบอกมันไม่ใช่เวแบบต่อว่าด้วยนะเป็นเวที่แบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้เธอรู้ตัวไหมแล้วก็ครูเอ้ยอาจารย์ปัดของเราเหตุการณ์แบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้
สุด อืม เออ อาจารย์ อาจารย์ป่าน
ในของหลายๆคู่
คืออาจารย์ป่านก็แค่แบบเมื่อกี้มันก็ค้างตรงที่ว่าแล้วสุดท้ายแล้วอาจารย์จะเลือกโบนหรือเปล่านะมันก็ต้องดูฝั่งผู้ชายด้วยนะฝั่งผู้ชายของอาจารย์อะ
แต่ มันอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดไหมเพราะเขาก็ยังไม่ได้เคลียร์กัน
อ่ะถ้าพูดตรงๆในชีวิตปัจจุบันมันก็จะแบบว่าเธอคือ number one แต่อาจจะไม่ใช่ only one ก็คือต้องดูต่อไปว่าแล้วผู้ชายจะจัดการกับสิ่งนี้ยังไงกูว่าเมื่อกี้มันจะมีจุดที่แบบอ่ะทีมงานโทรมาอันเนี้ยน่าจะเป็นการไปเคลียร์แล้วแหละว่าพอเขาจะแต่งงานกันแล้วอะเข้าใจปะ
อืม แต่แบบโบนฉันสงสารนางคือนางไม่เอาตัวเองหลุดออกจากความรู้สึกแบบเนี้ยฉันเคยเจอคนที่อยู่ในสภาวะแบบเนี้ยแต่ว่าเข้าใจอะคือความรักมันบังคับกันไม่ได้จริงๆคนมันรักอะมันไม่สามารถเลิกรักเลิกชอบได้แล้วต่อให้พยายามไปชอบคนอื่นแล้วก็ตามอะแต่สุดท้ายถ้ามันไม่ใช่อะมันเป็นคนเนี้ยมันก็คือเป็นคนเนี้ยแล้วแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยความรักเขาแม่งยิ่งใหญ่ว่ะคือแม่งรักจริงว่ะแต่ว่าความรักของเขาที่เขาไม่ปล่อยไปสักทีที่ไม่เปลี่ยนไปสักทีอะเพราะเขาไม่ได้ต้องการครอบครองคนคนนั้นไงสุดท้ายเขาตัดสินใจได้ว่าเออปล่อยให้คนคนนั้นไปมีความสุขไปอะไรในแบบของเขาส่วนเราก็เออยอมรับในสถานะตรงนี้แต่ยัง
อ่า อืม
move on ไม่ได้เพราะก็ยังลืมเขาไม่ได้คือเราเราอะเห็นคนหลายคนอะเป็นแบบนี้ก็อยากเป็นกำลังใจให้
อืม เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้อย่างที่เห็นนะคะว่าเราถึงจะใส่เสื้อปะปีแต่ก็ยังไม่ได้เป็นทีมปะปีเต็มตัวขนาดนั้นนะ
อ่ะอีเตอร์อีฟ้าอีนนท์อีตามึงทีมใครอ๋อไปดูคำตอบในใต้เมนนะ
เออ ใช่มาเม้นด้วยนะอีพวกนี้นี่มาล่องหนในวันนี้นะมึงต้องมาเม้นด้วยนะไว้เจอกันใหม่ อี พี ที่สิบเอ็ดสุด อีกแค่สองตอนก็จะจบแล้ว
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะ
ที่ช่อง Popcorner นะคะ
Popcorner